มาไลฟ์ให้เห็นหน้าเฉยๆ วันนี้เราจะมาเล่น AK-12 นี่เออที่ที่เขาว่ากันว่าปืน meta ช่วงนี้ มาเล่นเอาคลิป มาไลฟ์ด้วย เดี๋ยวหาว่าไม่ไลฟ์อีก ขนาดลงคลิปไปคนไม่ค่อยดู น่าจะไม่ได้ลงคลิปนานด้วยแหละ เพราะเมื่อก่อนลงวันเว้นวัน เดี๋ยวนี้ไม่มีคลิปลงแล้ว ไม่ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรลงละ <laughs> ฝ่ายป้องกันมันดีนะเว้ย เราแบบตายได้เรื่อยๆอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจไอ้ไอ้เนี่ย ค่าสกอร์ แต่แม่งเหนื่อย เหนื่อยตอนแม่งไล่ยิงพวกแม่งสองร้อยกว่าตัวเนี่ย โคตรเหนื่อยอ่ะ มีตัวเดียวไม่ใช่เหรอ บอสนก บอสนก มีตัวเดียว เท่าที่เห็น หรือว่ามีอีกตัวหนึ่งวะ ไม่ ไม่แน่ใจ อ้าวเฮียเพื่อนกู อะไรนะ ใช่เหรอ แสดงว่าพี่ไม่เห็นอีกตัวหนึ่งอะดิ ผมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันวะ แต่ว่าพี่รู้จักแค่บอสนกตัวเดียวอะ พี่ไปตีมาละ ได้ของ drop แล้วด้วย ไอ้เหี้ย ระเบิดลงหัว โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้า อ๋อยิงลอดหน้าต่าง กำลังงงเลยไม่ยิงลอดมาได้ไง โดนแต่ไม่ตาย อย่าทำร้ายผม นี่แล้วกูทำร้ายคืน อุ้ยเหี้ยนอน นอนเหรอ อย่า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 ยิงกู สวัสดีเพื่อน สวัสดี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 ครับพี่สวัสดี <laughs> สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ โอเคน้องชาย ว้า อย่างไว auto click อะ <laughs> อุ้ยเกือบตายเวน อุ้ยเกือบตาย สวยเพื่อน เฮ้ยสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ ไอ้เหี้ยไม่ไปหรอก <laughs> อุ้ยไม่ตาย ตายไปดิ ตาย วู้ ไอ้เหี้ยมุมกูมุมเนี่ยกูบอกเลย ตาย นอนทำอะไรจ้าน้องสาว โอ้โหว้าวว้าวว้าว โอ้โหกระสุนหมดมึงเจอปืนพกกู ปืนพกพนาเลสวน อุ้ยตายเฉย ตายเฉย เจอปืนพกพนาเลสวน โผล่มา โผล่มา ไม่โผล่ ปืนพกพนาเลสวน ปืนพกพนาเลสวน อ้า โอ้ลื่นขนาดของพี่ยังลื่นเลย ลื่นมากบอกเลย เจอมีดกูมึงอยู่ไหนเจอมีดกู <laughs> ตายมีด ตายมีดมาตายมีด ขอกระสุนหน่อย สวย ปีมาแล้ว แตก กระสุนหมด เฮ้ย พุ่งเหลา พุ่งเหลาเหรอ พุ่งเหลา นักรบสายคอนเทนต์ อะไรน้องชาย พี่โคตรตึงโคตรอันตรายจังหวะเนี้ยมุมเนี้ย เล่นเกมไม่เก่งครับแต่แหกปากเก่ง แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวพี่อ่าน พี่ขออนุญาต เม้ม เม้มขอเม้ม ตายสวย Delta Force น้องชาย โอ้โหตายเลย นอนทำไม เอาที่กูคืนมา เอาที่กูคืนมา สวยเพื่อน เอาที่กูคืนมา ลาดเลย แย่งคิว เฮ้ย อ้า กูไม่น่าวิ่งมาเลย ขอกระสุน ขอกระสุนหน่อยครับท่าน โอ้ไม่ตาย โอ้ย เสียงปืนแม่งหนักดีวะ โอ้ไม่ตาย โอ้เหลือห้านัดสุดท้าย เพื่อนไม่วางอันนี้เลยอะกล่องกระสุนเลยอะ ด่านนี้ชิว คุม เอ ได้คุมได้ยาว หนึ่งแม็กหนึ่งตัว เรื่องนี้ไม่เกินจริง โอ้ชนะ แค่นั้นเลยว่ะ มุมพี่มันมุมอร่อยไง แบบถ้าคุมได้คือ ครึ่งสนามอะ <laughs> โอ้ได้เป็นฝ่ายกันอีกแล้ว
เว้ยคนชื่อคุณ
ขอได้ไหมอ่ะ โอ้เพื่อนขับแล้วว่า
เชื่อใครฉีดมา เดี๋ยวจะ
เฮ้ยไม่ตายเฉย
ล้มหนึ่ง
กูจะออกนอกเขตอยู่แล้ว นี่เลี้ยวเหรอ
โอ้โห
เออ เอ้า
โอ้โหไอ้เหี้ย
ก็เกลียดตัวโล่เลยเฮีย แม่งถือโล่วิ่งเข้ามาเลยไอ้สัส
เป็นไง เอาขำอะไรอ่ะเฮ้ยตัวเองคิวได้แค่สองตัว
มันบ่นอะไรมันวะ ว่าไงน้องชาย เฮ้ยไม่ตาย
โอ้โห แม่ง
อ่า สามทุ่มขึ้นอ่ะ
คุณพูดมากจังวะ คิวได้แค่สองตัวเองโอ้ บอกแล้วเล่นสไนไม่รุ่งเนาะมาเล่นสไนสไนกับกับ
ใครวะ อ้า
อยู่ตัว
อยู่ได้ถึงสี่ทุ่ม โอเค หวังว่าพี่จะมาทัน กูโดนรถถังแน่เลย จะรีบหลบไปไหนไรสัตว์ อ้าเอื้อ แม่งเต็มคอกูเลยเฮีย โอเคน้องชาย บอกว่าเองจะมาทันพี่ลงไลน์นะ ใช่แม่พี่เล่นตาสุดท้ายแล้วพี่ก็จะไปแล้วนะ อ๋อ
เมื่อกี้นี้
เกมเพียนี่แม่งจุด A เป็นจุดที่แย่ที่สุด
กากว่ะ
โอเคน้องชาย
ไม่ออก
ตายไปดิ
คุณอยู่ไหนเนี่ย วะตัวเองยังล้มอยู่เลยวะ
มันเป็นเฮียอะไรวะ
มันไม่ช่วยละ ล้มไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยรถถัง
มันพูดกับใครวะ มันเต็มไหมเนี่ย <laughs> พี่เต็มหรือเปล่าพี่ <laughs> เจอปืนพกกู อ้า เดี๋ยวรถถังนี้เจอกู
เหี้ย
โอเอโดนยึดเพื่อน เอโดนยึดแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
เฮ้ยยังไม่เลิกเล่น โอ้ยไอ้เหี้ยตายสัตว์
ไอ้เหี้ยมันหันลงไม่ได้สัตว์ หันกระบอกปืนลงไม่ได้ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยรถชน
โอ้โห เกือบตายนะมึง เว้ย โอ้โดนยึดอย่างไวอ่ะ ไม่มีใครกันที่อันนี้เลยเหรอถามจริง
โอ้ยเหี้ยลึกที่ฝั่งเลย ไอ้เหี้ยเลย โอ้ช่วยทำไม โอ้
อุ๊ย
ผมหน้า
มันพูดอะไรของมันเนี่ย
ไอ้กูช่วยไม่ช่วยโอ้ย โอ้ยเหี้ยเลย
เงียบปากดิ ไอ้เหี้ย พูดไม่หยุดเออเออ โอ้โหรถถังแม่ง
อืม
อ่าเก้าสาม ไม่งั้นเราจบแล้วเนี่ย
คนมาชุบพี่หน่อยดิ เอาเร็วยี่โอ้โหโคตรโง่เลย บอกกูแล้ว
สไนหรอสไนหรอ ขอเมมเลยจังหวะเนี้ย โดนยึดจนได้ เย้ มันเลยเพิ่มเป็นร้อยเก้าสิบตัวเลย แย่ว่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ร้อยแปดสิบตัวเราไหวเปล่า ร้อยแปดสิบตัวเราไหวเปล่าน้องชาย เชี่ย โห โอ้โห เอาเชี่ยอะไรมารอดเนี่ย
หมดแม่
เจอกูรถ
ห้องทีมกูแม่งยังกล้า
ว้า <laughs> ว่าไงครับผม กูถือระเบิดมาตั้งไกลไอ้เหี้ยโดนแม่งยิงตาย วิ่งไม่ทัน โอ้รถไม่ระเบิดด้วยโดนสองลูกเต็มๆ เรียบร้อยโดนยึดละ ไปยึด ซี สอง ไปยึด ซี สอง ซี สอง กำลังยึดอยู่ไปกัน ซี สอง ไว้ โอ้โห ยิงฟรีเลย ช่วยด้วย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 ยังไม่อยากตายช่วยด้วยไม่มีใครอยู่ แม่งมันเอารถมาอีกแล้ว ก่อนกูตายวะไปลูกนึง เออสวย สวยเจอระเบิดกูไปดิ โอ้โหกูชักแม็กอยู่ใจะยิน กันสี่หนึ่งไว้
คุณมายึดจุดนี้ไว้ดิคุณ
เราไหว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  ระวังรถฟอ รถแม่งตัวปัญหาจัด มันแม่งเสกรถมาเรื่อยๆเลยเว้ย อ้าวเฮียนี่คนเหรอ เอาดิมึงยึดซีหนึ่งกูยึดซีสองอะ
เยอะจัดเลยไอ้เหี้ย มันกลับมายึด ซี หนึ่งแล้วอ่ะ แม่งเอ้ยบอกแล้วมันอยู่ ซี หนึ่งอุตส่าห์ยึดได้
อ้าวกูยึดซีสองทำไมอ่ะเออ
แม่งกูแม่งโคตรไก่เลยว่ะแม่ง
เป็นไรอ่ะ กูดูสกอร์มึงดิ สกอร์มึงก็ไม่ได้ดีดีอะไรเลยนี่หว่า มีสิทธิ์พูดด้วยเหรอวะ
โอ้ โอ้
อื้อหือ
ยกแม่ข้างหลังข้างหลัง
สกอร์คนเก่งเก่งจริงเปล่า โอ้ไม่ตาย
บุกอีกคุณบุกเอาไปที่บุกบุก
โอ้โหโดนซ้ำ
กำลังไปพลพี่กำลังเรียกกำลังเสริม
ไม่ต้องมาไอ้เหี้ยมาหาพ่อสัตว์
ไม่เอ้ย
ชนะอยู่ละ มาเพื่อแม่งเล่น ซี หนึ่ง ตั้งนานพวกกูกันซี
ยื้อจุดเดียวชนะเลยเป็นไงบอกแล้วมาเล่นตีหนึ่ง
สองไอ้เหี้ย ไม่เล่น ซี หนึ่ง ไม่เล่น ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง แม่งโดนยึดยังยึดคืนไม่ได้เลยสัส บอกยึด ซี หนึ่ง พวกกูกัน ซี สอง ไอ้เหี้ย สภาพ
ครับผม